ศูนย์เวชศาสตร์ ฟื้นฟูสุขภาพและชะลอวัย ไก่สดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร 098-317-9555 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ 100% โทร 095-185-9456 สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหลฮัลโหล one two three one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกประจำในวันพุธ นะครับ ที่ 10 มกราคม 2567 ย้ำอีกครั้ง 67 มันชอบเผลอพลาดนะ ขึ้น 1 ค่ำเดือน 2 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี้ เข้าสู่เดือน 2 แล้ว นะครับ เข้าสู่เดือน 2 แล้วประกาศโปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง นะลูกศิษย์ FC ของหมอฤทธิ์ผ่าดาวแต่ละคนที่มาดูดวงชะตากับอาจารย์และอาจารย์ได้บอกไปนะครับ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จชีวิตพลิกฟื้นร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขเหลาเอี้ยปอหอ นะครับ ไม่ใช่ทุกคนนะเพราะฉะนั้นดวงใครถ้ามาคุณมาดูกับอาจารย์นู่นนี่นั่นเนี่ยถ้าอาจารย์บอกว่าเฮ้ย มาแล้วโชคคุณมาแล้ว นี่แหละเป็นโอกาสที่ดีคุณจะมีสิ่งที่ดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิต มีโชคลาภและความสำเร็จ นะครับเสี่ยงโชคลาภได้มีโอกาสที่จะถูกลอตเตอรี่ได้ นะแต่ถ้าดวงบางคนก็อาจจะอับโชคก็ได้นะ มันก็แล้วแต่นะครับขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละคนนะ อันนี้เดี๋ยวต่อมาจะมาพูดถึง ในเรื่องของ วันนี้ก็สามารถทำการมงคลได้นะ สามารถทำการมงคลได้ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของความฝันนะครับ สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้น1ค่ำเนี่ย นะ ตามธรรมดาความฝันก็ถือว่าฝันดีเสมอนะถ้าฝันดีก็จะได้ผลดีตามฝันฝันร้ายก็บรรเทาเบาบาง นะครับก็จะไม่ร้ายเท่ากับฝันในวันอื่นนะ ก็ไม่ต้องไปคิดมากนะครับความฝัน ต่างๆนะคุณก็จำไว้ไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ได้ นะครับก็ซื้อตามกำลังใบ2ใบก็แล้วแต่ นะครับ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันพุธ มีความสุขมากนะครับสระหัวใหม่วันพุธจะเป็นความตัดผมใหม่ในวันพุธจะเกิดทะเลาะวิวาท ตัดเล็บวันพุธเจริญสวัสดีทาน้ำมันในวันพุธมีสิริสวัสดี ในดวงชะตา นะครับ โอเคนะคะ เรียบร้อย วันนี้จัด ตาแปะเย็นครับ เดี๋ยวขอสักปื๊ดสองปื๊ดก่อนนะ โอ้ย เดี๋ยวอีกประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เดี๋ยวจะซื้อใหม่ละ <coughs> กาแฟมันจะหมดจะซื้อชุดใหม่ ไอชุดเนี้ยมันก็เป็นรสชาติก็เข้มนะแต่ว่าติดใจรสชาติรสชาติหนึ่ง ที่มันเป็นตัวอักษรสีแดงอ่ะ เราก็สั่งมารู้สึกว่าเขาจัดส่งมาผิดใช่ไหม มันก็ไม่เป็นไรส่งมาผิดก็กิน ยงวดต่อไปจะสั่งซื้อเนี่ยเดี๋ยวจะต้องแบบเอาละเอียดเลยต้องอย่างนี้นะ คือรสชาติมันจะ ไม่ได้ขมทีเดียวมันจะอาจจะมีรสชาติ ปลาแรมหน่อยนึงอะไรเงี้ย มัน แม่ คอกาแฟนี่รู้ดีนะลุ้มลิ้มชิมรส <laughs> เมื่อสมัยก่อนเนี่ยอาจารย์เนี่ยเดินทางโอ้โห เขาเรียกทั่วทุกทิศานุทิศ เหนือใต้ออกตกไปหมดถ้าที่ไหนมีร้านกาแฟดีๆมีชื่อนู่นนี่นั่นหรือถ้ารู้เมื่อไหร่เนี่ย นะคือคอกาแฟนักล่าก็ต้องไปนะไปถึงที่เลย บางทีอยู่ไกล นะนั่งรถไฟฟ้าไปนู่นนี่นั่นไปกิน ต่างๆนานาใช่ไหม แต่ก่อนเนี่ยทำงานเนี่ยก็ไปตามร้านกาแฟมีเน็ตไหม ไปนั่งกินร้านประจำนู่นนี่นั่นก็มีเน็ตก็ทำงานได้ในนั่นน่ะคือดวงชะตาบางคนเนี่ยต้องเดินทางถึงจะได้ลาภนะดวงชะตาบางคนคุณต้องเดินทาง นะครับจะประสบความสำเร็จ คนที่ทำแบบเป็นอาชีพเซลล์ นู่นนี่นั่นหรือคุณเป็น ถ้างานอะไรของคุณเนี่ย นะติดต่อค้าขายออนไลน์ต่างๆเนี่ยนะ ใช้อินเทอร์เน็ตใช้คอมเนี่ยถ้าคุณเดินทางไปก็เดินทางไปเลย ดวงบางคนมันอยู่ในที่ ที่ตั้งไม่ได้อยู่ในบ้านไม่ได้อยู่มันต้องเดินทางถึงจะได้ลาภไง คุณก็ต้องไปเลยตามร้านกาแฟคุณก็ดูที่มีไหมไปนั่งหน่อย นั่งประจำอ่ะร้านนี้นะแล้วก็ไปร้านนู้นร้านนั้น อย่างเงี้ยเมื่อแต่ก่อนนะ <laughs> โอ้โหสนุกมากตัวดำปิดปีเลย อันนี้ต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของ อะไรนะ ความฝันบอกไปอย่างเนี้ย นะอ๋อฝันบอกไปแล้ว <laughs> อายุคุย ต่อมาถึงเสี่ยงเซียมซีประจำวัน จันทร์อย่างรวดเร็วนะครับอย่าลืมนะวันนี้วันพระด้วยนะ วันพระสวดมนต์ไหว้พระนะ ทุกวันพระคุณจำไว้คุณต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของคุณ คุณจะประสบความสำเร็จนี่คือเคล็ดลับนะ และเคล็ดลับรวยต่างๆเดี๋ยวอาจารย์จะบอกคุณในช่วง นี้แหละกุมภาช่วงตรุษจีน นะช่วงตรุษจีนเนี่ยอาจารย์จะจัดพิเศษให้คุณ พอถ้าคุณทำพิธีตามที่อาจารย์บอกคุณไปแล้วปุ๊บให้คุณรอเลย รอรับเงินได้เลย1 เดือน หลังจากนั้น บางคนอาจจะได้เงิน 10,000 บางคนอาจจะได้หลักหมื่นบางคนได้หลักแสนบางคนได้หลักล้าน มันสำคัญมาก นะครับแล้วเคล็ดลับต่างๆก็จะบอกไป นะ คือถ้า อย่างเร็วก็เดือนนึงมันก็ไม่มันก็แล้วแต่บางคนทำอาจจะได้เลยก็ได้ใช่ไหม วันสองวันไม่นานแต่ถ้าอย่างช้าก็ไม่เกิน3 เดือนนะ ยังไงคุณก็ต้องได้จะมากจะน้อยนะในดวงชะตาของคุณ สำคัญมากคุณรอติดตามคลิปรับชมรับฟังของอาจารย์ได้เลยในช่อง นะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนก็ตามอาจารย์จะบอกเคล็ดลับรวยให้กับคุณ นะครับเท่านั้น ไม่บอกใครจะบอกใครนะ ต่อมา CMC นะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐานอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภเป็นความสำเร็จนะ สาธุใครที่เสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวย นะครับ อันนี้ได้ CMC ไปที่71โชคชะตาท่านในช่วงนี้ขอให้รักษาความดีนะครับความซื่อสัตย์ขยันหมั่นเพียร นะต่อสู้อดทน นู่นนี่นั่น นะครับคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ ก็จะประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน นะครับฐานะก็จะมั่นคงดีขึ้นเจริญก้าวหน้า นะครับธุรกิจส่วนตัวต่างๆนู่นนี่นั่นการค้าการขายต่างๆการเป็นนายหน้า แม่บางทีนะ ก็มีคนมาถามว่าอาชีพอะไรที่ ได้ผลกำไรมากนู่นนี่นั่น ได้อย่างง่ายดายไม่ต้องเหนื่อยอะไรมากมายนะ ก็คืออาชีพนายหน้านี่แหละ นะครับทุกคนเป็นได้นะนายหน้าเนี่ย นะนายหน้าขายสินค้าผลิตภัณฑ์ ต่างๆนู่นนี่นั่นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นายหน้าขายที่ดิน อาชีพเนี้ยนายหน้าเนี่ยสามารถทำเงินให้กับคุณได้อย่างมหาศาล นะครับที่จริงเนี่ยนะถ้าอาจารย์ไม่ถูกโกงที่ดินเนี่ย ได้เกือบล้าน นะ เพราะในหน้าซ้อนในหน้าอีกทีหนึ่งไง นะเราก็ต้องยอมใช่ไหม นู่นนี่นั่นนะแต่นี่ก็ <laughs> เพื่อนสนิทนะเพื่อนสนิทมันยังโกงเห็นนะ เราอยู่ติดแต่เพื่อนมันมี แก่แก่ชอบแต่งตัวโซมๆซอมซ่อนะเดินมาก็ชอบถือโฉนดหลายๆใบเราก็ยังบอกเอ๊ะมึงไม่กลัวหายเหรอ <laughs> ไม่รู้ เขาก็จะ ใส่ซองมาอะไรก็ไม่รู้ถือมาไม่รู้นะไม่เข้าใจนะแต่ก็ได้วิชา การดูทุ่งดูที่นู่นนี่นั่นการซื้อที่ดินกับมันมาก็ได้เหมือนกัน นะไอ้วิชาส่วนวิชาเถอะนะแต่ว่ามันโกงเงินเนี่ย500,000เนี่ยนะมันก็ บางคนบอกโอ้ยอย่าเลยอโหสิไปเถอะอ๋อเหรอ ถ้าคุณถูกโกงบ้างคุณก็อโหสินะถ้าคุณถูกโกง ล้าน2 ล้าน5 ล้าน10 ล้านคุณก็อโหสินะอย่าไปฟ้องเลย นะ คุณทำไม่ได้นะ <laughs> แหม ทุกวันนี้ก็ไม่รู้นะเพื่อนอาจารย์เป็นตายร้ายดียังไงใช่ไหม ก็ปล่อยไป แต่คือไม่อยากเจอกันนะ ถ้าเห็นก็เดินคนละทาง อย่ามานั่นเลยดีกว่าแล้วก็ต่างคนต่างอยู่นะ คือคนโกหกอ่ะคือคนตบัดสัตว์เนี่ย รับปากว่าได้แต่ทำไปทำมาบอก ไม่ได้รับปาก <laughs> ไอ้คนแบบนี้มันใช้ไม่ได้นะถือว่าเป็นคนที่เชื่อถือไม่ได้เลยนะ มีน้อยนะ โกหกพบลมนู่นนี่นั่นนะเล่นลิ้นปิ้นป้อนตะล่อนตอแหลอะไรก็ไม่รู้สารพัดนะ อันนี้ต่อมาพูดถึงในเรื่องของสิ่งที่คาดหวัง นะครับขอให้คุณมีความจริงใจแน่วแน่นะคุณก็จะมั่นคงประสบความสำเร็จชายถูกต้อง ถ้าคุณมีความจริงใจนะคุณทำให้เต็มที่ใส่ใจ ส่วนมากอาจารย์จะถูกเอาเปรียบเลย <laughs> เอาเรื่องจริงนะแต่ก็โอเคเราทำให้เต็มที่ ทำอย่างเต็มที่สุดกำลัง ดีที่สุด นะฟ้ามีตาครับ อย่างน้อยเราก็ได้บุญใช่ไหม มีหน้าล่ะถึงจะได้มีโชคลาภปากพายมีคนนู่นนี่นั่น ให้การช่วยเหลือสนับสนุนมาโดยตลอดนะ ถ้าคนรู้นิสัยกันจริงๆเนี่ยนะ อันนี้ <coughs> ต่อมาพูดถึงในเรื่องของความรัก ความรักคุณก็จะราบรื่นมีความสุขมีความคิดถึงซึ่งกันและกัน นะครับมาพูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้นะถ้าคุณขยันขันแข็งนะครับมีความอดทนก็จะประสบความสำเร็จ นะต่อมา พูดถึงในเรื่องของ การสมัครงานเนี่ยถ้าคุณกำลังหางานทำอยู่คุณก็จะได้ตำแหน่งงานที่ดี คะแนนสอบของคุณก็ถือว่าดีมากนะ มาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาด้านสุขภาพถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ นะครับอาการก็อาจจะหนักขึ้นนะคุณต้องตั้งใจในการรักษา นะครับโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับหน้าอกโรคท้อง นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้า คุณทำเป็นอาชีพนายหน้าก็ในเรื่องของสัญญาคุณก็ดูให้ดีนะ อย่าสัญญาปากเปล่านะ ของอาจารย์เนี่ยสัญญาปากเปล่านะ อาจารย์เคยโดน หลอกเรื่องธุรกิจเนี่ยมาสองหน หนหนึ่งก็เรื่องที่ดินเพื่อนสนิทศิษย์สายหน้านะ อีกหนหนึ่งเรื่องสินค้า ใช่ไหม เราส่งสินค้าไปปุ๊บ รอรับตังค์ ไม่มาสักทีหนึ่งนู่นนี่นั่นเราก็ส่งไปนะ พอไม่ส่งปุ๊บเราก็นู่นไปแจ้งความใช่ไหม เรียกร้องค่าเสียหายนะ รู้ไหมมันบอกว่าอย่างไร <laughs> มันพูดว่าไงนะ ให้ไปเก็บกับลม นี่ไง ถ้าคุณทำธุรกิจเนี่ย นะถ้ามันบอกให้จะขอเก็บตังค์เก็บเงินนะมันบอกให้ไปเก็บกับลม คุณเป็นไงรู้สึกไงมั้ง คึกไหมโกรธไหม <laughs> แหม แต่ว่ามันเป็นคนที่มีวาทศิลป์ดีนะ พูดนู่นพูดนี่พูดนั่นนะจะพูดแต่เรื่องงานพูดแต่เรื่องอะไรแต่เรื่องเงินแม่งไม่พูดสักทีนึง <laughs> ใช่ครับ มีอย่างนี้นะ ธุรกิจนะเพราะฉะนั้นคุณใช้ชีวิตอะไรก็แล้วแต่ก็ระวังนิดนึง นะต้องยื่นหมูยื่นแมวนะเงินมาของถึงไป เงินมาของถึงไป นะดีที่สุด โอเคต่อมาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิด นะคุณก็ฟังคนแก่เล่านะเขาอยากเล่าพูดอะไรก็พูดไปสารพัดนะมันเป็นประสบการณ์นะคุณก็ฟังไปนะ ฟังหูไว้หูนะ อะไรดีก็เก็บนะอะไรไม่ดีก็ฟังผ่านหูไปนะ <laughs> เพลินๆนะไม่ต้องคิดมากต่อสิ่งในชีวิตคนเรานะ อันนี้พูดถึง วันนี้นะครับสีที่ควรเว้นให้เว้นสีชมพูชมพูไม่ดีนะ สีที่ดีก็จะมีสีเขียวส้มดำฟ้านะครับ สีที่ดีสุดเลยก็คือสี ที่ดีสุดก็คือดำนะสีดำสีทองสีโกโก้นะครับ ทิศที่ดีก็ตะวัน ตกเฉียงเหนือทิศที่ไม่ดีก็ออกเฉียงใต้ นะครับต้องระมัดระวัง นะตัวเลขที่สามารถเสี่ยงโชคลาภได้เนี่ย ก็จะมีเลข586 586แต่นะ มาพูดถึงคนเกิดวันพุธกลางวัน นะครับคนเกิดวันพุธกลางวันถือว่าเจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อพูดคุยกับสังคมนู่นนี่นั่นมากขึ้น นะครับ ลืมเลยเนี่ยเพิ่งนึกออกนะใจเย็นนะ เลขนำโชค วันนี้แหละคุณรอติดตามวันนี้แหละถ้าไม่บ่ายก็เย็นเนี่ย คุณรอหน่อยนึงนะเพราะอาจารย์มีคิวดูดวงชะตาอยู่ นะเดี๋ยวพอเล่นเสร็จปุ๊บทำมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ <laughs> ยังรวดเร็ว วันนี้แหละวันนี้แหละนะ นี่แหละ อันนี้ ต่อมาคนเกิดวันเสาร์ให้ระวังโรคภัยไข้เจ็บ นะครับคือโรคอะไรที่คุณมีโรคประจำตัวคุณคิดว่าหายไปแล้วนะ ไม่หายหรอกเนี่ย คุณเห็นไหมโรคไข้หวัดก็ยังอยู่ไข้หวัดไข้หวัดใหญ่นะตอนนี้โควิดก็เป็นโรคประจำท้องถิ่นไปแล้ว คุณก็ต้องดูแลสุขภาพนะ แต่ขอบอกโควิดไม่ได้แอมมาจาเลยนะ แต่ก็มีแต่ไข้หวัด <laughs> แล้วก็ภูมิแพ้ อันนี้ต่อมา คนเกิดวันพฤหัส นะถือว่าสังคมคนรอบข้างใช้ความเคารพศรัทธาได้เชื่อถือในความรู้ความสามารถของคุณ นะครับต่อมาคนเกิดวันพุธกลางคืนถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภได้รับผลประโยชน์ที่ดีมีเงินมีทองนะครับก็จะได้โดยง่ายนะ ต่อมาพูดถึง <coughs> คนเกิดวันศุกร์ฐานะทางด้านการเงินคุณก็จะดีขึ้น ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยถือว่าเจ้าชะตาอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับปัญหาต่างๆซึ่งในบางครั้งมีเข้ามาเนี่ยเร็วนะจนตั้งตัวไม่ทัน นะครับต่อมาคนวันจันทร์ดีนะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนในทุกๆด้าน นะครับจากผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง ผู้หญิงก็สวยผู้ชายก็เจ้าสำอาง นะแล้วบางคนบอกเพศที่3ได้ไหมก็ได้นะ <laughs> ต่อมาคนวันอังคารเนี่ย ให้ระวังในเรื่องของคำพูดพูดจาไม่เพราะนะทั้งชายทั้งหญิง นะครับการไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของคนอื่น นะแล้วก็ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเครื่องจักรเครื่องยนต์เนี่ยสำคัญนะตัดให้ขาดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับ นะถึงไปในใจร้องไห้อยู่เลย <laughs> โอเคต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ นะ ปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดย์ในวันนี้นะ ก็จะมาพูดวันนี้ก็จันทร์ก็เสียนะครับจันทร์เสียตั้งแต่เช้ามืดนะถึงประมาณ8 โมงนะครับ8 โมงดาวจันทร์ก็ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ แล้วดาวจันทร์ก็จะทับกับดาวอังคาร เวลาบ่ายโมงเก้านาทีเนี่ยนะแล้วคุณก็มีโอกาสที่ดีนะจะมีโชคลาภร้อย นะครับแต่ให้ระวังในเรื่องของ เรื่องชู้สาวนะในดวงชะตาเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไอ้เรื่อง นะในน่งในหน้าที่ดินต่างๆคุณก็ทำให้เต็มที่นะ คุณก็ต้องไปศึกษานะความรู้นะ ว่าอย่างไรนะที่ดินอย่างไรค่าตอบแทนเท่าไหร่นะ แต่ของอาจารย์เนี่ยเขาบอก อะไรนะตอนที่มันลดราคาใช่ไหม บอกคุณไม่รู้หรอกว่าราคาที่ดินเนี่ยมันมีขึ้นมีลงตลอดเวลา ราคาที่ดินมีขึ้นมีลงตลอดเวลาใช่ไหมจริงป่ะจริงๆนะราคาใช่ไหมแต่ทำไมค่าในหน้าลดน้องในหน้าลดตามไปด้วยเหรอ <laughs> แม่ เราก็อุตส่าห์ขาดทุนนะเราอาจจะได้ไม่เต็มนะ ในหน้าซ้อนในหน้านะคุณจำไว้ท่านในหน้าซ้อนในหน้าคุณก็คุยให้มันโอเคกี่บาทบาทหนึ่ง50 ตังค์ก็แล้วแต่นะ ถ้าเขาสามารถทำให้คุณได้คุณก็โอเค50 50ไปเลย นะต่างคนต่างได้ไปแล้วเวลาคุณพาคนไปดูที่เนี่ยคุณจะพาไปดูคนเดียว บางคนพาไปดูคนเดียวแล้วหยุด มันจะได้ไหม นะคุณต้องพาไปดูหลายๆเจ้าเลย20-30 เจ้า ของอาจารย์เยอะนะ วิ่งที่ที่จำได้6 เดือน 6 เดือนถึงขายได้ครับ <laughs> นะ และของอาจารย์เนี่ยนะจะบอกให้นะไม่เหมือนชาวบ้านนะ ขายที่ในน้ำนะ น้ำเป็นส่วนใหญ่ที่มีอยู่กับกระจกหนึ่งนะ <laughs> ให้พอยืนมองมองสระ ใช่ไหม ขายที่ในน้ำแล้วถ้ามีคนมาบ่นว่าโอ๊ยเหนื่อยอย่างงู้นอย่างนี้ แหมในคุณเนี่ยกระจอกจริงๆนะของอาจารย์ขายที่ในน้ำนะจะบอกให้นะขายยากขายเย็นนะ ก็ไม่รู้นะทำไมมันถึงเอาที่แบบนี้มา <laughs> ขนาดเพื่อนแท้ๆเพื่อนสนิทมันน่าจะเอาดีๆมามัน <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อ มาพูดถึงตามราศีจับนะครับเริ่มชาวลัคนาราศีเมษนะ ราศีเมษดูชะตาคุณเรื่องงานเนี่ยดาวเสาร์คุณก็งานก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนู่นนี่นั่น นะพฤหัสบดีทับคุณอยู่ดีนะจะมีอำนาจวาสนาจะมีความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นสายมูเข้าไว้เลยนะครับธุรกิจสายมูนะดียาวนานไป7 ปีเต็มคุณไม่ต้องห่วงหรอก สายมูประสบความสำเร็จนะธุรกิจสายมูต่างๆเนี่ยอาจารย์เป็นคนพูดคนแรกนะตั้งแต่ปี65ช่วงมนุษย์ตยูมน คุณไปหาฟังในคลิปนั้นน่ะตอนนั้นอาจารย์กำลังกินกาแฟอยู่ ทำคลิปใช่ไหม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอดาวมาแล้วมันปี๊ดขึ้นสมองเลยฟ้าบวิ่งเข้าเส้นเลือด <laughs> อ๋อสงครามศักดิ์สิทธิ์ <laughs> สายมูครับ แม่ เนี่ยคนเราจะแม่นอะไรสักขนาดนั้น นะเพราะฉะนั้นวันนี้ดีนะสายมูนะประสบความสำเร็จนะสวดมนต์พระเขาไว้นะ ต่อมานะครับหลังเมษาเป็นต้นไปประเทศไทยเจริญรุ่งเรือง เงินจะเข้าประเทศมาก นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องอื่นเนี่ยคนมันจะตีกันในประเทศก็ช่างมันนะแต่เงินจะเข้ามาในประเทศดีนะครับ ต่อมา ราศีพฤษภเนี่ยในดวงชะตาในเรื่องของการงานเนี่ยถือว่าดีประสบความสำเร็จ พุธก็มีรายจ่ายคุณเก็บเงินไม่ค่อยอยู่พุธมาตรงนี้ระวังปัญหาเรื่องบทบริวาร นะครับเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายการสูญเสียพัดภาคต้องระวังนิดนึง นะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินของคุณก็มีรายจ่ายเก็บเงินไม่อยู่นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุนคนเมถุนดวงชะตาคุณเนี่ยโอ้ยดวงก็ถือว่าดีนะเยอะแยะ ให้ระวังคำพูดนู่นนี่นั่น นะครับ แล้วในเรื่องของการเงินการทองก็มีทั้งรับทั้งจ่าย ในดวงชะตานะส่วนการงานดีนะครับความรักมีความสุข ต่อมาชาวราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยดาวประจำตัวก็อยู่ภพอารีนะดวงคุณให้ระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์นู่นนี่นั่น นะครับส่วนด้านการเงินก็มีเกณฑ์การรายจ่ายคุณจะมีปัญหาวุ่นวายเยอะนะ ชาวกรกฎเนี่ยต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าใครดีอยู่ก็ดีนะต่อมา ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ถือว่าดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย อิทธิพลดาวศุกร์ก็อยู่พันธุนะครับ ดาวอาทิตย์พุธอังคารจันทร์ก็อยู่ปุตตะ นะเพราะฉะนั้นก็ระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึงนะครับโครงการงานโปรเจกต์ต่างๆก็ต้องรอบคอบ นะครับในเรื่องของคู่สัญญาต่างๆควรทำด้วยตัวของคุณเองถึงจะดีไม่ควรที่จะร่วมหุ้นส่วนกับใครนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กันย์ คนกันเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ย นะครับดาวการเงินคุณดาวศุกร์ก็อยู่ภพสหัชชะดาวงานคุณก็อยู่พันธุ นะครับงานดีเงินก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะ คุณจะเป็นที่ยอมรับในสังคม นะครับทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะครับ ต่อมา <coughs> ชาวราศีตุล คนตุลดวงชะตาคุณในเรื่องของงานเนี่ยอิทธิพลดาวพระจันทร์ก็อยู่ภพสหัชชะ นะครับดาวประจำตัวคุณก็มุ่งเล่นมุ่งมั่นตั้งใจในการหาเงินหาทอง นะครับคืองานคุณจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆคุณสังเกตได้เลย นะครับแล้ววันนี้เป็นเข้าสู่เดือนยี่ นะก็จะดีในดวงชะตาฮ่อฮ่อฮ่อ ต่อมาชาวราศี พิจิก คนพิจิกดวงชะตาคุณเรื่องงานคุณก็จะได้เงินจากงานประสบความสำเร็จมีโอกาสในเรื่องของสัญญาต่างๆนะครับธุรกรรมนู่นนี่นั่นนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนู คนธนูเนี่ยโอ้ยดาวพุธก็กุมรักนะครับความรักคู่ครองคู่สัญญาก็ดูแลเอาใจใส่คุณดีในระดับหนึ่ง ความสำเร็จคุณก็จะมีเข้ามานะครับในเรื่องของบริวารต่างๆความเสียหายก็มีหลายๆเรื่องนั้นมีทั้งดีทั้งไม่ดีนะ <laughs> ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับอย่าใช้อารมณ์นะ ต่อมา ชาวราศีมังกร คนมังกรดวงชะตาคุณเนี่ยในเรื่องของการงานเนี่ยดาวศุกร์นะ งานที่คุณทำก็จะนำพามาซึ่งลาภและผลประโยชน์การเงินก็ได้เงินประสบความสำเร็จถ้าคุณได้เดินทางติดต่อสื่อสาร ถือว่าดีนะครับแต่ดวงชะตาคุณในช่วงนี้เนี่ยถ้าคุณพูดตัวเลขอะไรลอยๆมาไปซื้อลอตเตอรี่เลยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุมภ์คนกุมดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย อิทธิพลดาว งานของคุณเนี่ยนะครับ ดาวอังคารก็อยู่ลาภะ นะอังคารวันนี้ไม่ค่อยดีต้องระวังความเสียหายนะครับส่วนการเงินการทองดีนะจะประสบความสำเร็จทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่าน ต่อมา ชาวลัคนาราศี มีน ดวงคนราศีมีนถือว่า นะครับวันนี้เนี่ยในเรื่องของการเงินก็จะมีโชคลาภและความสำเร็จเสี่ยงโชคลาภได้ นะครับการเงินก็จะประสบความสำเร็จ นะส่วนในเรื่องของ ดาวการเงินคุณได้มาก็จ่ายไปเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ระวังความเสียหายเรื่องงานด้วยในวันนี้ นะครับการทะเลาะเบาะแว้งโทสะต้องใจเย็นนะครับ โอเคครบ12ราศีเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติม ว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ชุบใบที่หนึ่งนะใครเรียกไพ่ใบที่หนึ่งคุณได้อะไรเอ่ยฟุบได้จัสติกนะ ดวงชะตาคุณเนี่ยมีเกณฑ์การทำในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆหรือธุรกรรมนะครับส่วนด้านการเงินคุณก็จะได้เงินจากข้อสัญญาข้อตกลงต่างๆที่คุณได้ทำเอาไว้ ส่วนความรักคุณจะมีความรู้สึกที่ดีอาจจะพึงพอใจกันในที่ทำงานหรือสายงานเดียวกันกับคุณก็ได้นะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สองคุณได้ปั๊บ คุณได้อะไรได้ The Star นะคนคว้าดาวคุณต้องมีความหวังมีความศรัทธาจะประสบความสำเร็จ ในเรื่องของการงานเกี่ยวข้องกับการใช้จินตนาการต่างๆนู่นนี่นั่นความคิดไหวพริบนะ ในเรื่องของการเงินของคุณก็จะได้เงินประสบความสำเร็จ นะครับส่วนความรักของคุณเนี่ยยังอยู่ในเรื่องของการ เข้าสังคมเพื่อนฝูงความรักยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ในดวงชะตาของคุณ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่3ครับ ใบที่3คุณได้ The Emperor นะดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานนะครับมีความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองที่ดี การเงินก็ได้เงินจากรายได้ประจำ ส่วนความรักก็จะมีความคิดถึงซึ่งกันและกันนะครับ โอเคครบ12ราศีแล้วท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ